ชาวเน็ตแห่ยกนิ้วให้นาราเครปกะเทยหลังแสดงความเห็นปมดราม่าลำไยไหทองคำ สืบเนื่องจากที่นาราเครปกะเทยเคยโพสต์แสดงความเห็นดราม่าลำไยไหทองคำว่า ส่วนตัวรักพี่ลำไยเหมือนเดิมชอบเขามาก รักมาก ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น คิดว่าเป็นชีวิตของเขาเรื่องของเขา เดี๋ยวเขาจัดการเองไม่อยากไปยุ่งเรื่องของใคร เพราะชีวิตยังไม่ค่อยดี ล่าสุดวันนี้ เจ็ด มีนาคม หกแปด ประเด็นของลำไยได้คลี่คลายแล้วโมยกพานกราบขอขมานายห้างประจักษ์ชัยเรียบร้อยแล้ว ให้อภัยกันและกัน ด้านนาราเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยระบุข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก นาราเครปกะเทยบอกว่า เห็นปะสรุปจบได้ด้วยดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา สรุปสุดท้ายเขาเคลียร์กันเองไม่ต้องสงสารแทนใครไม่ต้องไปสะใจแทนใครเขาจะฟ้องสุดท้ายได้ใช้เงินกับเขาหรอ สุดท้ายเขาเอาพวงมาลัยมากราบไหว้ไหม สรุปแล้วดูตัวเองตอนนี้สิ งานที่จะต้องทำไปถึงไหนและลูกไปรับจากโรงเรียนอย่าง ทำมาหากินอะไรอยู่ จะเอาไงกับชีวิตวันพรุ่งนี้คะ ผัวตัวเองและดีพออย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องตัวเองพูดไปเลยสนใจไปเลยเยอะๆส่วนเรื่องคนอื่นน้อยๆหน่อยนะคะ สุดท้ายทั้งหมดมันคือเรื่องของเขาไปค่ะ ทำงานค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ